นี่ครับ เดินทางมาฮอดกับ ป๊อ ขบวนหน่อไม้ครับพี่น้องนี่ คาราวานหน่อไม้ แม่ค้ามื้อนี้เต็มพิกัดเลย มื้อนี้มากันล้นเลยครับพี่น้อง ล้นตลาด ที่เฮาเห็นหลายๆ ครับ สิเป็นเห็ดนะครับพี่น้อง เห็ดประเภทว่าเห็ดดินเนาะ เห็ดดิน เห็ดดินจานเท่าไหร่เห็ดดิน จานละ 10,000 เท่านั้นนะครับ เห็ดดินนะ ถ้าเป็นคุถังเป็นถังเท่าไหร่ 60,000 10,000 บ่นี่ โอ้ 10,000 พี่น้อง เดี๋ยว คันเฮาซื้อไปแล้วเฮาปล่อยลงนี่มันสิอยู่ สิรอดบ่ เขาสิให้ปล่อยบ่ บ่ต้องใส่ถุง เจ้ากับข่อยลุกไปนำกันไปปล่อยซื่อหั่น ไป เฮาเกิดชาติหน้ามา เฮาสิได้เป็นคู่กัน <laughs> นี่ครับพี่น้อง ได้เครื่องได้ของหลายเติบครับ เดี๋ยวสิเอาไปฝากน้องพลอยสักหน่อยหนึ่ง แวะมาหาน้องพลอยคนสวย สบายดี เอาเครื่องมาต้อน กินเป็นอยู่บ่ โดย กินเป็นอยู่เนาะ โดย คืออีกตลาดหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ อีกตลาดหนึ่งที่เราจะบอกไป ตลาดบ้านนาดีครับ รถใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศตลาดบ้านนาดีครับ ตลาดข้างทาง เป็นตลาดน้อยๆ นะครับ ที่แม่ค้าแม่ขาย พี่น้องเฮาออกมาขายเครื่องขายของแนวอยู่แนวกินครับ ประเภทว่าเป็นอาหารธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลุงปีเตอร์สิพาเข้าไปเบิ่ง รับรองว่าเด็ด นี่ครับ เดินทางมาฮอดกับ ป๊อ ขบวนหน่อไม้ครับพี่น้องนี่ คาราวานหน่อไม้ แม่ค้ามื้อนี้เต็มพิกัดเลย มื้อนี้มากันล้นเลยครับพี่น้อง ล้นตลาด
เอาหน่อไม้ซอยดีกว่า
หน่อไม้ซอยแน่ นี่ผู้บ่าวตั้งหลาย <laughs> เออ ผู้บ่าวมาตั้งหลาย ให้ผู้บ่าวซื้อซ่วย โอ้ รถยังเป็นตาย้านแท้นี่ นี่พี่น้อง อู้ หน่อไม้ ถุงเท่าไหร่ 20,000 ถุงละ 20,000 อันนี้ฮ้องตลาดหยัง ตลาดบ้านนาดีเนาะ ตลาดบ้านนาดี เดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้านนาดี น้องพลอยบ่ได้มาบ่
น้องพลอย พลอยเฮ้ย เมือแล้ว เมือแล้ว
เมือแล้ว โอ้ คนดังแน่เนาะ เฮามาถ่ายลาวสองเทื่อ ลาวดังว่าซั่น แล้วมียูทูบเบอร์มาอีกเพียบเลยบัดทีนี้ ช่วงนี้วันหยุดนะครับ เด็กน้อยนักเรียนก็มาออกมาขายเครื่องขายของซ่อยแม่ ที่เฮาเห็นหลายๆ ครับ สิเป็นเห็ดนะครับพี่น้อง เห็ดประเภทว่าเห็ดดินเนาะ เห็ดดิน เห็ดดินจานเท่าไหร่เห็ดดิน จานละ 10,000 เท่านั้นนะครับ เห็ดดินนะ มีหอยอีก อันนี้หอยหยัง
หอยหอม
หอยหอม หอยหอมจานเท่าไหร่
30
จานละ 30,000 หอยหอมนี่ 30,000 นะครับ นี่แม่ค้าบ้านนาดีเบิดเลยบ่
แม่น แม่น แม่น
แม่น แม่น แม่น สาวแม่ค้าบ้านนาดี อันนี้หอยนาเนาะ หอยนา นี่ก็มีเห็ดคือกันครับพี่น้องครับ เห็ดคือกัน แม่ค้างามๆ เจ๊อะ นี่ เอายิ้มเนี่ย ยิ้มเนี่ย เด้อ ยิ้มเด้อ หนึ่ง สอง ยิ้ม ชับ มางามแล้วทีนี้ <laughs> เดี๋ยวสิดังคือน้องพลอยเด้อ ทีนี้เด้อ อ่ะ เดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งก่อน
ซอยเด้อพี่น้อง
เออ ซื้อเห็ดซอยเด้อพี่น้อง ว่าซั่นว่า นี่พี่น้อง เห็ดหลายครับมื้อนี้ เห็ดหลายคักอีหลีเด้อครับเด้อ เห็ดข้างทางครับ หลายๆ เลย หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้หยัง
ไม้ไผ่
หน่อไม้ไผ่
แม่นแหละ
หน่อไม้ไผ่ ไม้ไผ่ หรือว่าหน่อไม้ไผ่นะครับ อันนี้หอย หอยหยังอันนี้ฮะ
หอยแดง
หอยแดง หอยแดง โอ้ หอยแดงหรือว่าหอยเชอรี่เนาะนี่เนาะ ถ้าเป็นคุถังเป็นถังเท่าไหร่ 60,000
10,000
10,000 บ่นี่ อู้ 10,000 พี่น้อง เดี๋ยว คันเฮาซื้อไปแล้วเฮาปล่อยลงนี่มันสิอยู่ สิรอดบ่ เขาสิให้ปล่อยบ่ มันสิบ่ไปกินข้าวกินหยังเขาบ่
จักแล้วเนาะ
โอ้ เขาก็สิ
จะก็ปล่อยในห้องน้ำงั้น
ฮะ
ใส่ห้อง ใส่ห้องแหละ
ใส่ห้องใส่ฮะ
ใส่ห้องใส่ ปล่อยได้หมด
ปล่อยได้หมดบ่
แม่นแหละ
เออ เอา 10,000 10,000 เนาะ เอาสอง 10,000 นี่
5,000 กีบนี่
ไปปล่อยพี่น้อง
5,000 กีบนะ ซอยนี้
5,000 กีบ มา เอามา
นี่ก็ทุ่ม 5,000 เลย
เอามา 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 มารวมกัน
ด่วน ด่วน ต้อย ต้อยในอ่อนนะ ดึงมาทำ ดึงมาไปญาติ เออ ดึงไปญาติ
เอาหอยมา สิเอาไปหอยไปปล่อย บ่ต้องใส่ถุง เจ้ากับข่อยลุกไปนำกันไปปล่อยสิฮะ ไป เฮาเกิดชาติหน้ามา เฮาสิได้เป็นคู่กัน <laughs> เออ นะครับ ผู้สาวน้อยข้างหลัง ผู้สาว มาพี้ สิถามนี่ ไวๆ เออ บ่ต้องอาย มาออกโทรทัศน์นี่ ออกโทรทัศน์ลูก ยับมาพี้ ยับมาพี้ ยับมาใกล้ๆ พี้ เอาหอยไปปล่อยกับลุง เดี๋ยวเอาหอยไปปล่อยนำกันเฮาไป เจ้าชื่อหยัง ฮะ น้องต้อย บ่ น้องต้อยเด้อครับ สิให้เพิ่นเอาหอยไปปล่อยนำเฮา ให้เพิ่นเป็นผู้เอาหอยไปปล่อยนะครับ น้องต้อย อยู่บ้านนาดีบ่น้องลูก รู้จักเอื้อยพลอยอยู่บ่ บ่ ลาวเมือแล้วบ่ อ้าว คือเมือไวแท้ พาเขาเมือได้บ่ พาเขาเมือบ้านได้บ่ ในบ้าน พาเขาไปได้บ่
เพิ่นยังขายเครื่อง
ยังขายเครื่องบ่
แม่นแหละ
เออ ใช่ พาเขาไปหาน้องพลอยอยู่ในบ้านจักหน่อยครับพี่น้องครับ ไป เอาหอยไปปล่อยทุกคนไป ฮะ ฮะ เอามาหน่อยแม่นี่ เอามาหน่อยแม่นี่ อีกถุงหนึ่ง ถุง 5,000
นี่เอาใช่นะ สองถุงนี่ 10,000
10,000 ไป เอาหอยไปปล่อยพี่น้องเอ้ย ปล่อยลงคลองนี่แหละนะ อย่างน้อยก็ได้หลายชีวิตอยู่ เอาลงคลองนี่แหละ เอาปล่อย ทำบุญร่วมชาตินะครับ ตักบาตรร่วมขัน ปล่อยหอยร่วมกันนะครับ เราจะได้เป็นแฟนกันกับน้องต้อย ไปเด้อ ไปดีมาดีเด้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย ให้รอดปลอดภัยสู่คนสู่บ่อน เอาแกะถุงลูก จักปีละน้องต้อยนะ
15
15 ปีละ โอ้ย ปล่อยบักหอยครับ ให้มันไป มันยังบ่ตายหรอวะ ยังบ่ตาย เอาอีกกะคุหนึ่ง ให้น้องต้อยเราเป็นคนปล่อยครับ ปล่อยหอย ให้มันขยาย ไป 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 น้ำมันก็อยู่ตลอดวะ น้ำนี่เนาะ โอเคซะนะ เอาไป ขึ้นไปจ่ายเงินนำลาวซะก่อน น้องเทิง น้องต้อย ต้อย เจ้ามีแฟนหรือยัง ยัง โอ้ อย่าฟ้าวเอาเด้อ หากะ 15 ปี 16 ปีเนาะ บรรยากาศริมถนนครับพี่น้องครับ ริมถนนริมทาง นี่ครับ อยู่ในริมถนนเลยนะครับนี่ ดูบรรยากาศ เป็นตลาดน้อยๆ ครับ เป็นตลาดน้อยๆ อยู่ข้างทาง ปกติก็สิมีเต็มหมดเลยครับนี่ แต่ว่ามื้อนี้มาบ่หลายครับ มาบ่หลาย มาแค่จุ่มหนึ่ง แล้วก็มีผู้สาว ผู้สาวขายเครื่องคือกัน หาเลาะซื้อเครื่องไปขายนำถนนหนทาง นำเลาะนำไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ บรรยากาศคักขนาด นี่ นี่ ว่าง่ายๆ ว่าพี่น้องเฮาอยู่ในบ้านนาดีครับ เพิ่นก็ออกมาขายเครื่อง ไปหาเก็บเอาเครื่องเอาของหาธรรมชาตินะครับ มาขายอยู่ข้างทาง ว่าง่ายว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่ามีเห็ดมีหน่อไม้หลาย หน่อไม้หลายนะ ของเจ้าเท่าไหร่นะ 5,000 เอานี่ เอาไปเลยของเจ้านี่ 5,000 ของเรา 20,000 กับทอนข่อย 30,000 โอ้ ตาจะบอด ตาสิบอด เห็ดเจ้าเท่าใด เท่าใดตัวนี้ อันนี้เด้ เห็ดเผิ้งเท่าใด
50
โอ้ มันแพงโพด
นี่ 10,000 นี่
นี่ เอาตัวนี้
10,000 นี่บ่าว 15 นี่
เท่าใดนะ 10,000 ของนางน้อย 10,000 บ่ ใส่ถุงลูก
ซอยนะกว่านี่นะ 10,000 นี่
10,000
อันนี้ก็ 10,000
มา เอามา 10,000 ใส่ถุง
หน่วยหอม ขายได้หลายหอมมา สองถาด 50 บ่
สองถาด 50 เอาไหม เจ้าจะไปขายไสนี่
ฮะ
เจ้าไปขายไส
ข้อยบ่ได้ขาย ข้อยมาขายขนมให้เด็กน้อยอันนี้แหละ แต่ว่า
ขายขนม
แม่น
ขนมหยัง
ขายขนม ขายของหวาน
บ่
หมดแล้วขนมของหวาน
40 ก็ขาย
ฮะ
มันหลายแล้ว เจ้าเบิ่งในหน้ารถเพิ่นนี่ฮะ จนสิบ่มีหม่องห้อยเลย ของเจ้าเท่าไหร่ เอาแล้วเงิน เอาแล้วยังเงิน เอาแล้ว
เอาแล้ว
อันนี้ก็เอาแล้ว โอเค
นี่เด้ เอาซอยนะ
โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ละบาดนี่ บาดนี่ บาดนี่
คนละคนละจาน คนละจานนี่ซอย
เจ้าเอาหยังมาขาย
ขายขนมนี่เด้
อ่ะ ข้อยซื้อเห็ดฝากเจ้านี่
ฮะ
ข้อยแพงเจ้า
อ๋อ ก็ขอบใจ
เอาเห็ดให้ลาว ให้ลาวเอาไปแกง
ขอบใจหลายๆ เด้อ
เจ้าอยู่บ้านใด
ฮะ
เจ้าอยู่บ้านใด
เชียงเลียบพุ้น
ถ้ำเชียงเลียบ
แม่น
โอ้
ถ้ำเชียงเลียบทางท่าฝรั่ง
ท่าฝรั่งพุ้น เจ้ามีลูกจักคนล่ะ
ผู้เดียว
ผู้เดียว
แม่น
ว้า เจ้ายังงามอยู่เนาะ เจ้ามีลูกผู้เดียว
แจกคนนี้ไหมหาขนม
อิหยัง เขาก็เอาขนมมาแจก โอ้ เขาขนมเขาเต็มหน้ารถอยู่
ของหวาน
ของหวาน อันนี้มีของหวานพี่น้อง เราไปหาเลาะขายเครื่อง ว่าง่ายว่าขับมอไซค์นี่ครับ เห็นบ่ มอไซค์เพิ่นนี่ย่างไปเบิ่งไกลๆ จักหน่อย
พุ่มพวงได้เนาะ
พุ่มพวง
แม่น
อยู่เมืองไทยฮ้องพุ่มพวงครับ อยู่นี่ฮ้องจารุณี <laughs> เออ เลาะขายไปเรื่อยๆ เลาะขาย หน่อไม้จะเท่าไหร่หน่อไม้น่ะ ถุงละ 20 มา เอามา เอามาถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง เอาตัวใดก็ได้ มา 20,000 20,000 พี่น้อง ใส่ 10,000 10,000 เป็น 20,000 ครบ ครบแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศของตลาด ตลาด ฮะ เท่าไหร่ 15 โอ้ย แม่ค้าน้อย มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งแม่ค้าน้อยใกล้ๆ นี่ ขายเท่าไหร่ลูก 15 มา เอามา โอ้ย คักเนี่ยอีหลี เอ้า เต็มที่ครับพี่น้องครับ เพื่อสิฮอดบ่อน เพื่อสิฮอดหม่องพักนี่ พอแฮง บ่มีหม่องแนวสิใส่ล่ะ ทอนมาลูก เอาหน่อไม้มากินอีก ไปเอาไปกินเจ้า
โอ้ย แจกหลายแท้ เอา ขอบใจ ขอบใจ
หน่อไม้ อันนี้เอาไปฝาก เอาไปฝากคนในบ้าน ให้เจ้าโชค ให้เจ้าหมาน ให้เจ้าร่ำเจ้ารวย ให้เจ้าขายเบิดไวๆ เด้อ ขอพระเจ้าอวยพรเจ้าหลายๆ ให้เต็มล้นเลย รับพรจากพระเจ้าเต็มล้นเด้อ โดย เบิ่งบรรยากาศแม่ค้า
10 พัน 10 พัน บ่ซื้อบ่ เอาละ พอ 30 พัน
นี่หยัง ค่านี่หยังอีก เดี๋ยวเอาขนมมาแจกเด็กน้อยก่อน เดี๋ยวจะเอาขนมมาแจกเด็กน้อย
แจกแต่เด็กน้อยเด้อ ผู้ใหญ่ก็อยากกินคือกัน คนใหญ่อดเอา
มายังมานี่ลูกนี่ มาเข้ากล้อง เบิ่งครับ อันนี้คือความน่าฮักของเด็กน้อยทางฝั่ง สปป. ลาว ในช่วงที่เพิ่นพักโรงเรียนหรือว่าหยุดหรือว่าปิดเทอมนะครับ ก็สิออกมาขายเครื่องซอยพ่อซอยแม่นะ เท่าใด ทอนเท่าใด ทอนอีกเท่าใด อ่ะ ทอน 5,000 เฮาให้ทิปอีก 5,000 เด้อ เข้ามาพัก พอดีว่าเครื่องมัน โทรศัพท์มันฮ้อนแฮงครับพี่น้อง ก็เลยมาพักจักหน่อย สิเดินทางกันต่อแล้ว เด็กน้อยนักเรียนครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดโรงเรียน ก็เลยพากันมาขายเครื่องซอยพ่อซอยแม่ กินข้าวแล้วนี่ แซ่บบ่ เออ แซ่บอยู่ แซ่บบ่ นี่ เออ สาวน้อย โบกมือหน่อยเร็ว โบกมือหน่อย สามคนน่ะ อ่ะ โบกมือเร็ว เสื้อเหลือง เออ <laughs> บ๊ายบาย ไหน ไหน หันมาใหม่ หันมาใหม่ เออ เอ้า เจ้าเพิ่งมา ข้าวติดแก้มเรา <laughs> ข้าวติดแก้มเรา เอาบักต้องมาให้เรา <laughs> กินแซ่บหลาย ข้าวจนติดแก้มพี่น้องเอ้ย สาวน้อย โอ้ย จะแม่นม่วนเด้ เออ คือบ่บีบเป็นเพลงแน่เนาะ คันบีบเป็นเพลงก็สิไคแน่เว้ย <laughs> บีบเป็นเพลงก็สิไคแน่ เอาละ เมือละบัดทีนี้ บ๊ายบาย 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 ถือซอยเรา โอ้ย คักขนาดครับพี่น้องเอ้ย บ่อยากเมือ บ่อยากเมือครับ ลุงปีเตอร์บ่อยากเมือ ลุงปีเตอร์บ่อยากเมือครับ เพราะว่าอยากอยู่ตลาดนี้ มีความสุขครับ เพิ่นมาคุยนำ เป็นเผ่ามะกองนะครับ ใช้ภาษาบรู คันสิเว้าแบบภาษาทั่วไปก็คือภาษาโซ่เนาะ แม่นบ่ หรือว่าภาษาบรูนั่นแหละครับพี่น้องครับ นี่คือตลาดริมทางครับ บ้านนาดีนะครับ นี่คือวิถีชีวิตนะครับ ธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะ พี่น้องเพิ่นกำลังเริ่มตกกล้าแล้วครับนี่ เอากล้าเอาหยังละนะครับ นี่ครับ ได้กล้าแล้วนี่ หลกกล้าแล้ว หลกกล้าไปส่วนหนึ่งแล้ว โอ้ย งามขนาดครับพี่น้องครับ เป็นช่วงที่เพิ่นเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาพอดีครับ ลุงปีเตอร์มา ได้เห็นวิถีชีวิตของพี่ของน้องเฮาเนาะ บ้านเฮือนเก่าๆ ครับ แบบโบราณ ต่อไปก็สิบ่มีให้เห็นแล้วเด้ครับนี่ นับมื้อแฮ่งสิห่างหายไปเรื่อยๆ แล้วครับพี่น้อง นี่คือทางเข้าหมู่บ้านนะครับพี่น้องครับ เป็นหมู่บ้านนาดีนะครับ พี่น้องเฮาก็สิอยู่นี่กันหลายหลังคาเฮือนนะครับ เป็นบ้านเก่าๆ ทางเข้าไปก็สิยากจักหน่อย นี่ครับ บ้านเพิ่นก็สิเป็นบ้านแบบทรงเก่าๆ แบบโบราณโบราณ ได้เห็นกันแบบธรรมชาติ สบายดีครับ บ้านทรงโบราณเลย เก่าๆ จักหน่อยนะครับ สบายดี นะครับ เก่าๆ เฮาเคยมานะครับ เฮาเคยมารอบหนึ่งแล้ว เพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกพอดี ปรากฏว่ามื้อนี้มาก็เป็นช่วงหน้าฝน ทางก็สิยังมีขี้ตมจักหน่อยนะครับพี่น้อง ครับ บ้านซานเฮือนซานเพิ่นก็สิประมาณนี้นะ เฮาได้เห็นวิถีชีวิตเก่าๆ นะครับ นี่ครับวิถีชีวิตเก่าๆ เฮา สมัยแต่ก่อน กำลังกินข้าวพอดีเด้นี่ สบายดี โอ้ กำลังกินข้าวบ่ กินหอย กินหอยจุ่มเดียว มาเยี่ยมมายามเพิ่น สบายดี อีหยังอันนี้ฮะ โอ้ เพิ่นเป็นคนใบ้ เออ เพิ่นเป็นคนใบ้ครับ เว้าบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกได้ เขาฮ้องอีหยังอันนี้ฮะ เขาฮ้องหยัง หวายดิน เอาไว้เฮ็ดหยัง หวายดิน โอ้ เอาไปมัดหลักฮั้วนี่ แนวมัดนี่เนาะ นี่บ่ นี่บ่ หวาย โอ้ หวาย พี่น้อง เอาแนวไปมัดฮั้วนี่ เออ ลาวงามเด้อ เออ บอกเลขได้อยู่บ่ ฮะ ปานลาวเฮ็ดเอาเนาะ ลาวก็ความมางาม โอ้ ลาวเฮ็ดอันนี้ สีกอันนี้ โอ้ นี่สีกแบบนี้ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ได้เครื่องได้ของหลายเติบนะครับ เดี๋ยวสิเอาไปฝากน้องพลอยสักหน่อยหนึ่ง สิเอาเครื่องไปฝากน้องพลอยจักหน่อย บ่ได้เห็นลาวเหิงละ ตอนที่เฮาเคยมาถ่ายลาวเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่พอดีเลย แต่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว มายามลาวพี่น้อง แวะมาหาน้องพลอยคนสวย สบายดี เอาเครื่องมาต้อน กินเป็นอยู่บ่
โดย
กินเป็นอยู่เนาะ โดย <laughs> แกงเป็นอยู่บ่ เป็น เออ บ่ได้เห็นตั้งเหิงแล้วครับ น้องพลอย เป็นไง ช่วงนี้ได้ไปโรงเรียนอยู่บ่นี่
บ่ได้ ออกแล้ว
ออกแต่เหิง ตั้งแต่เฮามาพุ้นบ่ แม่น ออกละ เป็นหยังคือเป็นสาวขึ้น คืองามขึ้นช่วงนี้ ฮะ แม่นมีแฟนแล้วบ่นี่
ยัง
ยังบ่มีคือเก่า
โดย
โอ้ย น้องพลอยยังบ่มีแฟนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ไผเพิ่นมักมันเด้อ้ายเอ้ย
เออ จักไผเพิ่นมักน้องพลอย เฮาไปตลาดเมื่อกี้เฮาบ่เห็นเจ้า เขาว่าเจ้าเข้ามาแล้ว ก็เลยนำเข้ามาหาเจ้าอยู่นี่ คิดฮอดเจ้า บ่ได้เห็นเจ้าแต่เหิง อ้ายก้าวก็ฝากความมาหาเจ้าอยู่ สิขอเฟซขอไลน์เจ้าไว้ เผื่อว่ามาเทื่อหน้าจึงสิได้ถามเจ้าอยู่ไสหั้นนะ ได้อยู่บ่ ฮะ ฮะ ได้นะ ได้นะดิ เฮาเคยถ่ายเพิ่นไปตอนนั้น เพิ่นกำลังแกงปลาพอดีเนาะ คนเบิ่งหลายหลายๆ เด้อฮะ มีแต่คนถาม ตาแพงแท้เขาว่า เออ มารอบนี้แฮ่งเป็นตาแพงกว่าเก่าเด้อครับเด้อ ดีแต่เพิ่นบ่ได้แกงเห็ดให้เบิ่ง อันนั้นเฮ็ดหยังหั่น ลาวกำลังเฮ็ดหยังอยู่
ร้อย
ร้อย เฮ็ดหยังอ้าย
อันนั้นแนวยิงปลา
แนวยิงปลาบ่นี่ ฮะ
เฮ็ดนา
เฮ็ดนา โอ้ นาที่ไปยิงหั่นบ่
แม่นแหละ
ยิงปลายิงหยังหั่นเนาะ โอ้ย บ่ต้อง นี่นั่งอยู่กับน้องพลอยครับ แวะมาหาเพิ่น เอาเห็ดเอาหยังมาฝากเพิ่นนะ ซื้อนำทางมาเนาะน้องพลอย มื้ออื่นผู้ใดมานะมื้ออื่น พี่วุฒิ ซ่องใดซ่องเพิ่น ออกไปเลาะกันครับ เสียดายเนาะ บ่ได้พ้อกันนะครับเนาะ ซ่องออกไปเลาะกัน มื้ออื่นเพิ่นสิมาหาน้องพลอย คนดังแล้วครับ มาเทื่อทำอิดหรือว่าเทื่อแรกเลยที่ลุงปีเตอร์มานะครับ น้องพลอยเพิ่นนั่งแกงปลาอยู่พู้นเนาะน้องพลอยเนาะ หลังจากนั้นมาก็ โอ้ บัดนี้ยูทูบเบอร์มากันบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยบัดทีนี้ เต็มเลยบัดทีนี้ น้องพลอยกลายเป็นคนดัง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ไปเที่ยวเมืองไทย เพิ่นชวนไปเที่ยวเมืองไทยแล้วยัง ยัง
เพิ่นพาเฮ็ดบัตรพาสปอร์ต เฮ็ดบัตรอะไรนี่
16 ปี
14 ปี
ตอนนี้ 14 บ่ตอนนี้ฮะ หาก็ 14 ปี ก็เฮ็ดบัตรได้จักปี 16 บ่
ได้หมด
18 ยังเฮ็ดได้
บ่ ได้หมด
เฮ็ดได้แล้ว
ตั้งแต่วันหนึ่งขึ้นไป อ๋อ เฮ็ดได้หมดอยู่ลาวนี่
อ๋อ
ปัญหามันสิไปพุ้นได้บ่เนี่ย
เออ เฮ็ดหนังสือผ่านแดนชั่วคราวไปได้อยู่
เออ
เฮ็ดหนังสือผ่านแดนชั่วคราวไปได้ แต่ก็
ตั้งแต่วันหนึ่งขึ้นไปน่ะได้หมด
บ่แน่ บ่แน่ พี่น้อง FC ถ้าพี่น้องกำลังเบิ่งอยู่นะครับ ผู้ใดที่แบบว่า อยากสิเห็นน้องพลอยไปเที่ยวเมืองไทย อยากสิเป็นสปอนเซอร์นะครับ ให้ลุงปีเตอร์มาพาน้องพลอยไปเที่ยวเมืองไทย ไปบ่ ไป เออ FC กำลังเบิ่งอยู่นี่นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่อเมริกานะครับ มีกำลังในเรื่องของทุนทรัพย์นะ มีเงิน อยากสนับสนุน อยากให้น้องพลอยแบบลองไปเบิ่งนะครับ ลองไปใช้ชีวิตเมืองไทยจัก 2-3 มื้อ หรือว่าข้ามไปมื้อหนึ่งนอนคืนหนึ่งจังซี้เนาะน้องพลอยเนาะ พาเพิ่นไปกินข้าว พาเพิ่นไปย่างเลาะซื้อเครื่องซื้อของ พาไปเบิ่งเมืองไทยนะครับ จักมื้อหนึ่งคืนหนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง ใครอยากสนับสนุนบอกเลยครับเด้อ ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวลุงปีเตอร์จัดให้ พาน้องพลอยไปเที่ยวเมืองไทย ขออนุญาตอีพ่ออีแม่ไปเลย ให้เพิ่นไปเบิ่งเมืองไทยเบิ่งเป็นจังใดนะครับพี่น้อง ไปเนาะ ขออนุญาตจับมือไว้เป็นพยาน เป็นหลักฐาน
ไปท่าแขกนี่ก็ได้ 3 ปี
จับมือไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ใดสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์ ทักมากันแล้วกันนะครับ นี่สิพาน้องพลอยไปเลาะ เออ โอเค นี่ครับ สิได้จากลาน้องพลอยละ เดี๋ยวเทื่อหน้า ถ้ามีสปอนเซอร์นะครับ หรือบ่มีก็อย่าดอก เดี๋ยวลุงปีเตอร์สินัดเพิ่น ถ้ามีสปอนเซอร์แฮ่งดีหลายนะครับ สิได้มีงบประมาณในการที่สิพาน้องพลอยไปม่วนๆ แบบกินอิ่มๆ จุกๆ จังซี้น้องพลอยเนาะ เออ น้องพลอยบอกโดยเลย แสดงว่าโอเค
พาไปขายแล้วย่าเนี่ย
เออ เอาไปขายได้อยู่บ่พ่อ
บ่ได้
<laughs>
ลูกสาวเดียวเนาะ
เขาบ่เอานะ <laughs> น้องพลอยว่า เขาสิบ่เอาเฮาน่ะนะ เพิ่นว่า เอาละครับ เดี๋ยวลุงปีเตอร์สิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิออกไปยมราชกันครับพี่น้องครับ นี่ เฮือนซานเก่าๆ เนาะพี่น้องเนาะ คักนะครับ น้องพลอยเข้าไปเบิ่งเจ้าของอยู่บ่ล่ะในช่องฮะ ช่องเลาะเซาะแซบฮะ อ้ายเต้เด้ ทักมาอยู่อ้ายเต้ฮะ บ่ทักมาเลย โอ้ย เต้นี่บ่ได้เลย คาแต่ถ่ายคลิปนะครับ เต็มเกิบเลยครับพี่น้องครับ คาแต่ถ่ายคลิป ย่างบ่เบิ่ง เหยียบขี้งัวเต็มเกิบอาญะเลย โอ้ย นี่พี่น้อง บรรยากาศบ้านเก่าๆ นะครับ บ้านเก่าๆ วิถีชีวิตเก่าๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันแบบจุกๆ เลยครับนี่ โอ้ย พี่น้อง เถียงบ่นี่ เถียงหรือเฮือนบ่นี่ พาด กำลังกินพอดีเลย สบายดี โอ้ กินส้มบ่นี่
เออ ส้ม
พาด กินส้ม อันนี้ส้มเด้อครับเด้อ
กินส้มบักตอง
โอ้ น้ำลายแตก ใส่ ใส่ ใส่เบิ่ง นี่พี่น้อง กำลังกินส้มบักตอง
ส้ม
เอ้ย น้ำลายแตก เอาลองตักมาใส่ปากจักคำดูฮะ โอ้ ขนาดบ่ได้กินพี่น้อง อย่ากลืนน้ำลายนำเพิ่นเด้อ นี่ โอ้ย ส้มดิ ส้มแข้วนะครับ
เนาะ เป็นเรื่องกันเลย
ใส่ เอาใส่ปากดู เอาอีหล่าเอาใส่ปากดูลูก ตักใส่ปากคักๆ ดูลูกเอ้ย
ก
ระจุย กระจุย แปลว่าอะไรไม่รู้เลยนะครับนะ แต่ว่าตักใส่ปากนี่แหละ คิดว่าแซ่บๆ เจ้าคือบ่กินนำเพิ่น บ่อยาก เจ้าบ่มักส้มบ่
ลาวมีลูกแล้วลาวบ่อยาก
ลาวบ่อยาก ฮะ มีลูกแบบใดบ่เข้าใจ
เออ ลาวมีผัวนะ ลาวถือพาหั่น
ตอนนี้ถือพาบ่นี่
เออ
โอ้ จักเดือนแล้ว
3 เดือนแล้ว
3 เดือนแล้ว โอ้ย ดีใจนำเด้อ เฮาสิจอบมาเบิ่งนำเด้อ
เล็กน้อยมาฝากมัน
ได้ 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 น้องหยังนี่
น้องแสง
น้องแสง เออ เดี๋ยวเฮาสิมายามเด้อ อีก 6 เดือนเนาะ
เออ
อีก 6 เดือน ปานนั้นอู่น่ะเตรียมไว้บ่หรือใด
นี่แหละ อู่หลาน
อ๋อ อู่หลาน เออ เออ โอ้ย ตาฮักนะ
ฝากมาแน่ เล็กน้อย
พี่น้อง กำลังกินส้มครับ แซ่บๆ เลยนี่ กำลังกินส้มกินแซวแล้วนะครับ พักเที่ยงเด้ซะ หลังกินข้าวแล้วกินบักส้มนะครับ แซ่บๆ นี่ครับ บ้านเก่าๆ เฮาสมัยเก่าๆ สมัยก่อนๆ นี่เล้าข้าว อันนี้เล้าข้าวนี่ถือว่าเฮ็ดได้แบบดีขึ้นหลายเลยนะครับ นี่ถือว่าพัฒนาขึ้นหลาย เพราะว่าใส่หลังคงหลังคาอลูซิ่งอย่างดีนะครับ ป้องกันบ่ให้มันรั่วมันพัง แล้วก็ป้องกันภัยธรรมชาติได้ดีนะครับ แข็งแรงนะ เฮือนที่ทันสมัยกำลังสร้างขึ้น ยังบ่ทันแล้วทางข้างหลัง ก่ออิฐอย่างดีเลยครับพี่น้อง ข้างในธรรมชาติเด้ ข้างในผัก ขนมครับ เอาไปฝากผู้บ่าวน้อยข้างในฮะ เออ ฝากผู้บ่าว บ่าวน้อยกินขนม สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดีก่อน เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด สบายดี ฝึกไว้แต่ยังน้อยๆ ฝึกไว้แต่ยังน้อยๆ เอ้า สบายดี มาเอาขนมลูก พอดีเบิดพอดีเลย มาเอาอีกแล้ว ให้กล้องถ่ายจักหน่อยเนี่ย ให้กล้องเห็นจักหน่อย สบายดี อุ้ย นะครับ ฮักแพงพี่น้องเอ้ย ฮักแพงกัน เลาะมานำทางแจกเด็กน้อยตะเพิดตะพือเลย เอา จั่งพ้อกันใหม่เด้อ